คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีคลังฮะ วันนี้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมที่หลายท่านเนี่ยรอคอยว่า คนละครึ่ง plus ที่จะทำเนี่ยจะทำเมื่อไหร่และจะทำยังไง
ล่าสุดใช้ชื่อคนละครึ่ง plus นะคะ คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสท่านบอกว่ารัฐบาลเตรียมเสนอโครงการคนละครึ่ง plus เข้าสู่การประชุมครม.สัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ครม.อนุมัติก็จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ทันทีค่ะ ท่านยังบอกด้วยนะคะว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยจะมีแนวคิดหลักๆสองส่วน หนึ่ง เน้นวินัยการคลังและการเข้าสู่ระบบภาษี สิทธิที่ได้รับคนที่อยู่ในระบบภาษีจะได้สิทธิประโยชน์ที่มากกว่า เพื่อจูงใจให้คนมาเข้าสู่ระบบภาษีมากยิ่งขึ้น และสอง ยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการรายย่อย จะมีการ reskill upskill ให้กับพ่อค้าแม่ค้า เชื่อมโยงข้อมูลบัญชีให้สถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้น ท่านยืนยันว่าจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็ว แล้วก็คนที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์คือท่านปลัดค่ะ คุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง ท่านบอกว่าก็เอาละสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคม เอาเข้าครม.หลังจากที่ครม.เห็นชอบ โครงการคนละครึ่ง plus จะมีการลงทะเบียนทั้งผู้ซื้อและผู้ขายตามปกติทันทีนะคะ คาดว่าจะเริ่มใช้ได้เร็วที่สุดเนี่ยปลายเดือนตุลาคม หรืออย่างช้าประมาณพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะคะ วงเงินต่อรายสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการ รายละเอียดฟังก์ชัน วิธีการใช้งานเดี๋ยวจะมีการแถลงยืนยันอย่างเป็นทางการภายหลัง และยืนยันว่าคนที่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับแรงจูงใจมากกว่าคนที่อยู่นอกระบบแน่นอนค่ะ
ครับ เอออันนี้แน่นอน ซึ่งต่างจากเดิมนะก็เลยเป็นคนละครึ่ง plus
ค่ะ
ในท่านลวรณแสงสนิทปลัดคลังนะ ทีนี้เมื่อสักครู่ท่านเอกนิติเนี่ย ท่านยังได้ย้ำด้วยนะว่า โครงการนี้ นะจะเป็นโครงการซึ่งมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วแต่ไม่ทำให้เกิดการขาดดุลเพิ่มมากกว่าเดิม
ค่ะ อืม
เพราะใช้งบเดิมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นด้วยและยังได้วางรากฐานระยะยาว ยกระดับทักษะผู้ค้าให้บริหารจัดการธุรกิจดีขึ้น เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลเพราะอะไร จะมีการ upskill reskill พ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจัดทำบัญชีและขายสินค้าออนไลน์
อืม
ขยายตลาดจากขายเฉพาะในพื้นที่ไปสู่ระดับอำเภอหรือทั้งประเทศ อันนี้น่าสนใจนั่นแสดงว่า ขายของคนละครึ่งเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องเดินไปที่หน้าร้าน
อ๋อสั่งออนไลน์เหรอ
เอออาจจะรวมด้วยนะถ้าแบบนี้นะ เนี่ยเพราะว่าจะต้องมีการเพิ่ม reskill upskill ให้แม่ค้าด้วย แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลบัญชีมันจะเป็นประโยชน์กับพ่อค้าแม่ค้า สถาบันการเงินเข้าถึงเขาก็เชื่อมั่นเขาก็ปล่อยสินเชื่อได้ต่อไปในอนาคต อันเนี้ยคือความแตกต่าง นะคนละครึ่ง กำลังจะมา แต่ที่เพิ่มเติมคือ การเพิ่มทักษะ upskill reskill เข้ากับเศรษฐกิจค้าขายออนไลน์ด้วย
ค่ะ
และ เรื่องของผู้อยู่ในระบบภาษีได้รับแรงจูงใจ นะอันนี้คือความแตกต่าง
ค่ะ
นะแล้วก็เริ่มตุลาใช่ไหม
ตุลา
ตุลาแสดงว่างบประมาณปีหน้าพร้อมใช้หมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องงบแน่นอนจัดหนักจัดเต็มได้ นะอันนี้คือเรื่องเศรษฐกิจอย่างแรก